สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราเปิดคลิปกันที่วัดคณิกาผลครับทุกคนครับเป็นวัดที่มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาครับว่าโสเพณีหรือว่าแม่เล้าครับเป็นผู้สร้างครับเมื่อได้ศึกษามาครับทุกคนครับเรื่องนี้คล้ายๆกับภาพยนตร์อินเดียอยู่เรื่องหนึ่งครับทุกคนเรื่องคังคุไบนั่นเองครับผู้หญิงแกร่งแห่งมุมไบครับโดยมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับคือสถานะของตัวละครเอกในเรื่องนี้นะครับคือเจ้าสำนักโสเพณีหรือว่าแม่เล้านั่นเองครับผู้มีชื่อเสียงและทรงอิทธิพลครับซึ่งถ้ามองกลับมาถึงประเทศไทยก็จะคล้ายๆกันเลยครับก็เคยมีสำนักโสเพณีครับที่มีชื่อเสียงเรื่องลือที่เป็นที่รู้จักกันครับในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับโดยเจ้าสำนักนะครับหรือว่าโสเพณีคนนี้นะครับเป็นผู้สร้างวัดถวายกับพระพุทธศาสนาที่ได้มีการสืบทอดต่อมาด้วยความศรัทธาเป็นร้อยๆปีครับทุกคนครับก็คือวัดคณิกาผลที่เราพาทุกคนมาในวันนี้นั่นเองครับก่อนที่เราจะไปรู้ประวัติความเป็นมาของวัดคณิกาผลครับเราแวะไหว้หลวงพ่อทองคำในพระอุโบสถกันก่อนครับทุกคนครับหลวงพ่อทองคำเนี่ยนะครับเป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยครับที่ใครๆก็บอกเลยครับว่ามีความงดงามที่สุดของพระพุทธรูปในศิลปะไทยครับองค์หลวงพ่อทองคำเนี่ยนะครับเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดเล็กครับเมื่อเทียบกับพระอุโบสถครับแต่เมื่อนำไปประดิษฐานในบุษบกนะครับก็จะทำให้ความโดดเด่นของพระพุทธรูปเนี่ยโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นครับถือว่าเป็นกลวิธีของช่างโบราณที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับพระพุทธรูปได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไหว้พระในวิหารหลวงพ่อทองคำกันก่อนครับแล้วไปในจุดอื่นๆของวัดกันต่อครับ เราออกจากวิหารหลวงพ่อทองคำครับเดินมาถึงวิหารของหลวงพ่อดำกันครับทุกคนครับเป็นวิหารเก่าที่แสดงเอกลักษณ์ของอาคารสมัยรัชกาลที่3ครับซึ่งนิยมประดับด้วยชามกระเบื้องและลายปูนปั้นบนหน้าบันนั่นเองครับด้านในวิหารครับก็จะมีหลวงพ่อดำครับพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่แม้ว่าตอนนี้จะสีทองนะครับแต่เดิมน่าจะเคยเป็นสีดำมาก่อนครับเพราะไม่อย่างนั้นท่านคงไม่มีชื่อว่าหลวงพ่อดำถูกไหมครับทุกคน ซึ่งสีดำนี้ได้มาจากลักครับยางไม้ชนิดหนึ่งที่มีสีดำครับและนำมาลงบนพระพุทธรูปก่อนที่จะปิดทองนั่นเองครับชื่อนี้ยังพบกับพระพุทธรูปอีกหลายองค์ครับซึ่งเชื่อกันว่าขณะที่ได้ชื่อนี้มาครับชาวบ้านน่าจะพบกับพระพุทธรูปองค์นี้ตอนที่ยังเป็นสีดำอยู่ครับก่อนที่จะนำมาปิดทองในเวลาต่อมานั่นเองครับหลวงพ่อดำเนี่ยนะครับถูกรายล้อมด้วยพระพุทธรูปหลายองค์ครับหลายขนาดหลายอิริยาบถที่ต่างกันออกไปครับทั้งนั่งทั้งยืนทั้งเก่าทั้งใหม่นั่นเองครับทุกคนครับและบริเวณฝาผนังที่อยู่ตรงข้ามกับหลวงพ่อดำครับก็จะมีแผ่นจารึกที่แม้ว่าจะถูกพลาสติกปิดจนดูมัวนะครับแต่เราก็ยังพอมองเห็นข้อความถึงชื่อผู้บริจาควิหารหลังนี้ครับโดยคนที่จะมีชื่อบนนี้จะต้องบริจาคตั้งแต่1บาทขึ้นไปครับซึ่ง1บาทในสมัยก่อนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเงินเยอะมากครับทุกคนครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครบริจาคแค่หลักสลึงเฟืองหรือไพครับคุณก็จะไม่มีชื่ออยู่ด้านบนนี้นั่นเองครับและตรงข้ามกับหลวงพ่อดำครับก็จะมีรูปปั้นของยายแฟงครับผู้ที่สร้างวัดนี้นั่นเองครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาย้อนอดีตกลับไปในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3กันครับสยามในยุคนั้นนะครับเหล่าบุรุษทั้งหลายครับต่างทราบกันดีว่าบริเวณตรอกเต้าเนี่ยนะครับย่านเยาวราชครับซึ่งปัจจุบันนี้คือถนนเจริญกรุงซอย14ครับเป็นย่านโคมเขียวครับหรือว่าซ่องโสเพณีนั่นเองครับซึ่งมีทั้งรูปแบบชั้นสูงไปจนถึงระดับตลาดล่างเลยทีเดียวครับทุกคนครับโดยมีโรงยายแฟงครับเป็นหนึ่งในซ่องโสเพณีที่นิยมนะครับของชนชั้นนำครับผู้เป็นเจ้าของสำนักโสเพณีครับหรือว่าแม่เล้าแห่งนี้นั่นเองครับทุกคนครับยายแฟงเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยครับทุกคนครับและมีความศรัทธาต่อพุทธศาสนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับจึงรวบรวมเงินทองกับบรรดาลูกๆครับลูกๆในที่นี้คือผู้หญิงงามเมืองทั้งหลายในสำนักนั่นเองครับและมาสร้างวัดใหม่ให้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2376 ครับซึ่งไม่มีชื่อเป็นทางการครับชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใหม่ยายแฟงครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่4ครับลูกหลานของยายแฟงครับได้บูรณะวัดใหม่ครับพร้อมทูลเกล้าขอพระราชทานนามวัดครับพระองค์เนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าครับพระราชทานนามให้ใหม่ว่าวัดคณิกาผลครับอันมีความหมายว่าวัดที่สร้างด้วยผลประโยชน์ของผู้หญิงงามเมืองนั่นเองครับและวันนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ